โอเคนะครับก็โดยภาพรวมของเนื้องานของที่เรามอบหมายมาเนี่ยนะครับ อย่างแรกก็คือว่าการวิเคราะห์สถานการณ์นะครับดูปัจจัยขับเคลื่อนระหว่างประเทศนะครับทั้งฝ่ายนโยบายและตลาดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปเป็นในเรื่องกรีนนะครับอันที่สองคือว่าเรามีการศึกษาเปรียบเทียบแนวทางของประเทศที่ทำได้ดีนะครับในโลกก็จะมีที่เราคัดมาก็มีญี่ปุ่นเยอรมนีนะครับแล้วก็สวีเดนนะครับเพื่อทำการถอดบทเรียนแล้วก็ มาดูว่าจริงๆเนี่ยที่เขาทำเนี่ยทำไมเขาถึงทำได้นะครับและเพื่อจะนำมาปรับใช้ของเรานะครับอันที่สามคือมีการประเมินโครงสร้างอุตสาหกรรมนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าจริงๆเราต้องทำนะครับประเทศที่ทำได้โลกทำอย่างไรนะครับเราเห็นชัดเจนเราต้องมาดูตัวเราเองเหมือนกันเพราะว่าเราทำแบบเขาได้หรือไม่เพราะอะไรนะครับ อันที่สี่นะครับเมื่อเราประเมินโครงสร้างเสร็จแล้วเราก็เสนอแนะแนวทางว่าแล้วของเรามันควรจะเป็นยังไงซึ่งในหัวข้อสุดท้ายเนี่ยเราต้องการได้รับอินพุตจากพวกท่านนะครับเพราะคณะนักวิจัยเนี่ยมาจับงานพวกนี้ก็ไม่ได้ยาวนานมากนะครับพวกท่านน่าจะให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์ได้มากเลยว่าเราทำได้จริงหรือเปล่าที่เราเสนอนะครับ คำถามแรกเลยที่มีงานนี้ขึ้นมาคือว่า ทำไมต้องเหล็กสีเขียว นะครับเหล็กสีเขียวเกิดมาเพราะอะไรนะครับปัจจัยเร่งด่วนก็เพราะอะไรนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ขณะนี้ประเทศไทยนะครับมีการนำเข้าเหล็กอยู่ในสภาพที่เรียกว่าสูงนะครับเราเป็นประเทศที่นำเข้าเหล็กสุทธิเนี่ยระดับที่5ของโลกนะครับโดยในปี 2023 นี้มียอดนำเข้าสุทธิสูงถึงประมาณ12ล้านตันนะครับ อันดับหนึ่งนะ net นี่คือimport ลบ export นะครับอันดับหนึ่งในโลกคือ EU นะครับ EU นะครับอยู่ที่22นะครับ22ล้านตันนะครับอันดับ2รองลงมาคือกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอันดับ3อียิปต์นะฮะแล้วก็เม็กซิโกแล้วก็ไทยแลนด์นะครับ ดังนั้นการนำเข้าพวกนี้นะครับ มีการสร้างความเปราะบางทางเศรษฐกิจสร้างยังไงก็คือว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมีเหตุใดๆในโลกนะครับหรือเกิดมีภาวะของการขึ้นราคาฉับพลันเนี่ยนะครับต้นทุนของอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องจากอุตสาหกรรมเหล็กนะฮะที่นำวัสดุเหล็กไปใช้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะอุตสาหกรรมเหล่านั้นได้แก่อะไรบ้างก็ได้แก่กลุ่มของพวกเนี่ยนะครับพวกของยานยนต์ก่อสร้างอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ อันที่สองนะครับในโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงคือเรื่องของนโยบายสภาพภูมิอากาศ นะครับสภาพภูมิอากาศโลกเนี่ยและเริ่มเดิมทีเนี่ยมันเป็นแค่ประเด็นสิ่งแวดล้อมนะครับผมเคยทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมาเมื่อ10 ปีที่แล้วกลุ่มเหล็กนะครับประมาณสัก12 13 ปีมาแล้วนะครับคือเป็นคนแปล IPCC 2006 นะครับคือวิธีคิดคำนวณเรื่องของ carbon emission ตอนนั้นนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับประเด็นของ IPCC ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย เป็นการให้ประเทศที่เป็นคู่ค้า กับ EU นะครับได้สามารถประเมินตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีการปลดปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เขาเก็บมานะครับเพราะฉะนั้นจากเรื่องของประเด็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจึงลามไปสู่เรื่องของนโยบายนะครับทางเศรษฐกิจนะครับยกตัวอย่างเช่นมาตรการ CBAM นะครับเพราะฉะนั้นคาร์บอนเนี่ยนอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันยังกลายเป็นต้นทุนทางการค้าด้วยนะครับ ถ้าไม่ปรับตัวเนี่ยนะครับเราไม่ยอม ทำตามที่เขาต้องการนะครับในด้านคาร์บอนเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าเราอาจจะเข้าตลาดเขาไม่ได้นะครับ อันที่3นะฮะรัฐบาลไทยเนี่ยถอยหลังไปประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มีการสร้างเจตนารมณ์นะครับประกาศเจตนารมณ์เข้าสู่ความเป็นกลางคาร์บอนภายในปี 2050 อยากให้ดูตัวเลขตรงนี้นะฮะ2050นะฮะดูให้ดีๆนะครับเพราะเดี๋ยวต่อไปมันจะมีตัวเลขของประเทศที่ผมจะยกมานำเสนอในเช่นญี่ปุ่นหรือสวีเดนเนี่ยว่าเขาจะเข้าสู่ความเป็นกลางคาร์บอนหรือเรื่องของ Net Zero เนี่ยนะครับ ประมาณปีไหนนะฮะเดี๋ยวเราดูของไทยประกาศความเป็นกลางคาร์บอนนะครับหรือ carbon neutrality เนี่ยในปี 2050 นะครับ อุตสาหกรรมเหล็กนะครับในฐานะผู้ใช้พลังงานขนาดใหญ่เนี่ย จึงเป็นตัวที่ ต้องดูนะต้องดูแลนะครับเพื่อให้ได้มีการมีความสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมายในระดับชาติอย่างยิ่งนะครับ ข้อที่4นะครับนอกเหนือไปจากเรื่องของ แรงกดดันทางการค้ายังมีความเสี่ยงต่อเรื่องของการล้าหลังทางเทคโนโลยีเพราะประเทศส่วนใหญ่ที่มีการผลิตเหล็กเนี่ย ใช้เทคโนโลยีทางด้านไฮโดรเจนเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยอุตสาหกรรมเหล็กบ้านเราอาจจะล้าสมัยลงนะครับและสูญเสียขีดความสามารถในการแข่งขันได้นะครับ ข้อที่5นะครับ อุตสาหกรรมที่กำลังมีปัญหาต่อเนื่องไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมเหล็กนะครับแต่เป็นอุตสาหกรรมผู้ใช้เหล็ก นะครับเช่นกลุ่มของยานยนต์เนี่ยนะครับหรือกลุ่มเครื่องไฟฟ้าเนี่ยอาจต้องมีการ ถูกกดดันนะครับให้ลดแก๊สเรือนกระจกนะครับเพราะจริงๆเนี่ยมันย้อนกลับมาว่าถ้าผู้ใช้เหล็กต้องการเหล็กสีเขียวนะครับอุตสาหกรรมเหล็กก็ต้องกลายเป็นอุตสาหกรรมเหล็กสีเขียวตามมิฉะนั้นเขาอาจต้องหันไปหาประเทศที่นำเข้าแทนนะฮะที่เขาจะนำเข้ามาแล้วมี requirement ตรงนี้แทนนะครับ คราวนี้ถ้ามาดูเรื่องการปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยนะครับจุดหนึ่งที่ต้องดูคือวิธีวัดของพวกนี้ก็คงแยกเป็น scope 1 scope 2 scope 3ซึ่งเราคงได้เห็นกันมาค่อนข้างเยอะแหละนะถ้าทำงานสายนี้อยู่นะครับ scope 1การปลดปล่อยพวกของคาร์บอนเนี่ยนะครับคือ direct อันนี้คือการปลดปล่อยโดยตรงจากกระบวนการผลิตนะครับกระบวนการผลิตโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเผาพลังงานนะครับการ เผาพลังงานการปลดปล่อยจากปฏิกิริยาเคมีในกระบวนการนะครับ อันที่2นะครับเป็น indirect indirect ที่หลักๆคือเรื่องของการ วัดการปลดปล่อยจากการซื้อพลังงานนะครับอันนี้อาจไม่ได้หมายรวมแค่เรื่องของไฟฟ้านะครับอาจจะหมายรวมไปถึงเรื่องของตัวการซื้อไอน้ำด้วยถ้าจำเป็นนะครับ อันที่3เนี่ยเป็น indirect เช่นกันนะครับอันนี้เป็น emission ของ supply chain อื่นๆนะครับที่ไม่เกี่ยวกับโรงงานของเรานะครับยกตัวอย่างเช่น กลุ่มเหล็กอาจจะต้องมองไปถึงเรื่องของการที่ขุดแร่เหล็กขึ้นมาแต่ต้น นะครับทำการ process เบื้องต้นได้มาเป็นจากเหล็กเป็นเหล็กกล้านะครับเป็นอิงกอตเป็นอะไรยังไงก็ตามอันนี้คือต้นทาง ก่อนเข้าโรงงาน อันดับต่อไปคือหลังที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์เราออกมาแล้วเป็นแล้วไม่เป็นเหล็กเส้นเหล็กลวดทั้งหลายเนี่ยนะครับมีการขนส่งยังไงนะครับโดย supply chain ต่อเนื่องจากเรานะครับอันนี้คือ scope 3แล้ว นะครับอันนี้รวมไปถึงอันนึงที่เราคิดไปถึงคือเรื่อง end of life นะครับเรากำจัดเหล็กพวกนี้ไงแต่เหล็กมันจะมีกระบวนการนำเข้าสู่กระบวนการผลิตใหม่อีกรอบได้อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับอัน scope 3จะมีต้นทางกับปลายทางนะครับ กติกาใหม่ของโลกเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องการค้าแบบใหม่นะครับ เรามองที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วนะเรามองโลกนะครับจากประเด็นของสิ่งแวดล้อมเนี่ยสู่นโยบายเศรษฐกิจเพราะอะไรนะครับ มันต้องเท้าความย้อนกลับไปถึงเรื่องของตลาด นะครับ หลักๆในโลกที่เป็นตลาดคาร์บอนใหญ่ๆคือตัวสหภาพยุโรปหรือ EU นะครับ EU มีการพัฒนาระบบ EU ETS ขึ้นมาคือ Emission Trading System วิธีคิดของ Emission Trading System ก็คือว่า โรงงานในกลุ่ม EU เนี่ยใน sector เดียวกันนะครับอย่าง sector เหล็กเนี่ย จะมีการขีดเส้นว่าเขาปล่อยได้ ประมาณเท่านี้ประมาณไม่เกินเท่านี้นะครับถ้าใครปล่อยน้อยกว่าส่วนต่างเอาไปขายได้ ใครปล่อยมากกว่าต้องไปซื้อส่วนต่างนี้มาใช้นะครับ EU จะมีการอย่างนี้และมีแนวโน้มนะครับในวิธีคิดเบื้องต้นที่ผมทำเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วคือเขาจะพยายามให้ลดเพดานนี้ลง นะครับเพื่อทำให้เกิดการปลดปล่อยน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับซึ่งแน่นอนนะการปลดปล่อยพวกนี้ไม่มีอะไรฟรีหมายความว่าไงหมายความว่า ยิ่งปลดปล่อยน้อยลงมันก็มีต้นทุนที่คุณทำให้ต้นทุนที่คุณต้องทำให้กระบวนการนั้นดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับคราวนี้ตรงนี้ EU Emission Trading System เนี่ยหรือ EU ETS เนี่ยเป็นตัวการทำให้การปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยมีราคาทางธุรกิจขึ้นจริงๆนะครับ การแปลงสำคัญโดย EU คือมีการทยอยยกเลิกสิทธิ์ของการปลดปล่อยฟรี นะครับเดิมทีแต่ละประเทศใน EU จะมีการทำ allowance นะ allowance คือว่ายอมปล่อยให้เท่านี้นะปล่อยให้ฟรีนะครับ แต่ในปี 2034 ไม่ นะครับทุกประเทศใน EU จะต้องมีการจ่ายหากมีการปลดปล่อยเกิดขึ้นจริงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับโรงงานใน EU จะเผชิญปัญหาทันทีคือมีต้นทุนที่สูง นะครับ แล้วยังไงล่ะครับ EU เป็นกลุ่มสหภาพยุโรปเขาต้องป้องกันอุตสาหกรรมเขาอยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิด CBAM นี่ไงครับ CBAM ตรงนี้คือ Carbon Border Adjustment นะฮะ Mechanism หรือ Measures ตรงนี้นะครับหลักการคิดของตัว CBAM คือว่า ถ้าประเทศนอก EU ส่งของมาขายใน EU แล้วมีการปล่อยคาร์บอนที่สูงกว่าเกณฑ์ของเขา คุณต้องซื้อใบ Certificate ของเขาจึงจะเข้ามาขายในเขตพื้นที่ของเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเริ่มเกิดตลาดการซื้อขายแล้วนะครับมาดูใน detail กันนะครับว่า CBAM มี detail ไงที่มันน่าเกรงกลัวนะครับ หลักการคิดง่ายๆคือว่าถ้าประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปหรือกลุ่ม EU เนี่ยนะครับทนไม่ไหวเก็บกฎระเบียบที่เข้มข้นมีการย้ายฐานการผลิตไปประเทศที่ยอมให้ปล่อยได้มากกว่านะครับแล้วมีการส่งสินค้ากลับไปในประเทศในสหภาพยุโรปใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าประเทศในสหภาพยุโรปจะเสียเปรียบทันทีเพราะขายของแพงกว่านะครับมาตรการ CBAM จึงเกิดมาเพื่อการนี้คือประมาณว่าถ้าคนไหนนะครับ ทำสกปรกกว่าเขา คุณต้องมาซื้อใบ Certificate นี้นะครับตรงนี้นี่แหละครับที่เกิดการเป็นมูลค่าเกิดตลาดขึ้นมาแล้วโดยผู้นำเข้าจะต้องซื้อใบ CBAM เนี่ย ให้เท่ากับนี่ครับ ตัวปริมาณคาร์บอนแฝง นะครับโดยราคาคาร์บอนแฝงเนี่ยจะผูกกับราคาคาร์บอนในตลาด EU ETS นะครับหมายความว่าไงหมายความว่า Certificate นั้นปีนี้ปีหน้าปีถัดไป คนละราคาแน่นอนขึ้นกับความต้องการของตลาดนะครับงั้นตรงนี้นะครับมันเริ่มกระทบทั่วโลกแล้วนะครับจากตลาดของที่เขาป้องกัน เหตุผลที่อยากจะเล่าอีกเรื่องคือประเทศในกลุ่ม EU ผมเคยไปหลายประเทศเนี่ยทุกประเทศนะครับมีความสนใจเรื่องการป้องกันสิ่งแวดล้อมค่อนข้างสูง นะครับเพราะเขาโดนผลกระทบโดยตรงจากฤดูหนาวที่สั้นลงนะฮะฤดูร้อนที่ยาวขึ้นนะครับ ภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเขารับผลค่อนข้างเยอะเขาเลยต้องพยายามจะทำมาตรการตรงนี้ขึ้นมานะครับ CU Timeline เนี่ยไอ้ตัว CBAM Timeline เนี่ยนะครับเรามีเวลานะครับคือตอนนี้เราอยู่ที่ปี 2025 นะครับ ในปี ในเดือนมกราของปีหน้านะครับหลังคริสต์มาสของปี 2568 ต่อ 69 เนี่ยนะครับวันที่ 1 2569 เนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงยุติของตัว transition period นะครับความหมายก็คือว่า ระบบของ ตัว CBAM เนี่ยนะครับ จะค่อยๆเกิดการทำงานแบบเต็มที่เพราะเวลาทำ CBAM เนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบทีเดียวจากศูนย์เป็นร้อยนะเขาค่อยๆทำนะครับแต่ตัววันที่ 1 มกราคม 2569 เนี่ยนะครับ transition period จบลง นะครับแล้วประมาณว่าปี 2030 เนี่ยนะครับ CBAM เนี่ยจะมีการขยายไปนะครับ ครอบคลุมทุก EU ETS sectors หลักๆเนี่ยนะครับตอนนี้ที่เขาดูอยู่จะมีเรื่องของเหล็กนะฮะเหล็กกล้าปูนซีเมนต์นะผมจำไม่ผิดนะครับอาจจะมีเรื่องพลาสติกมั้งจำไม่ค่อยได้แต่ว่าตรงนี้นะครับมันจะขยายครอบคลุมทุก sector นะครับโดยที่ 1 มกราคมปี 2034 เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกมันจะเกิดตรงนี้ นะครับมันจะยกเลิกสิทธิของการปล่อยคาร์บอนฟรีในกลุ่มประเทศ EU ซึ่งหมายความว่าต้นทุนผลิตสูงขึ้นแน่นอนเมื่อเขาต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเขาไม่ยอมตายคนเดียวแน่นอนก็ต้องดึงคนอื่นให้มาจมกับเขาด้วยนะครับงั้นตรงนี้คือจุดเวลาที่เราควรต้องพร้อมแล้วเรายังมีเวลาเหลืออีกพอสมควรนะครับแต่ตรงนี้ต้องรีบคิดรีบทำแล้วนะครับ คือ end of free allowance แล้วนะฮะ ถ้าเราไม่ทำอะไรจะเกิดอะไรกับเราครับ อย่างแรกคือผู้ส่งเหล็กออกไป EU เนี่ยจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นแน่นอน นะครับ ภัยคุกคามจริงๆเนี่ยอยู่กับเรื่องของอุตสาหกรรมที่ใช้เหล็กนะครับและส่งออกเช่นรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ โดยคนที่ส่งออกของไป EU เนี่ยถูกบังคับให้ใช้เหล็กสีเขียวโดยปริยาย ถ้าไม่มีในประเทศที่เขาหาได้นะครับอุตสาหกรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะไปใช้เหล็กสีเขียวในต่างประเทศแทนนะครับผลลัพธ์เนี่ยคือว่ามันจะเป็นตัวทำลายความสามารถในการแข่งขันของเหล็กในประเทศนะครับและการสูญเสียขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคส่งออกนะครับในภาพรวมนะครับ คราวนี้ผมมาในประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือว่าผมอยากจะอธิบายเรื่องของเป้าหมายต่างประเทศนะฮะเรามาดูเรื่องกรณีศึกษาของ3ประเทศที่ทำได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับเพื่อที่ว่าเราควรจะไปไงต่อนะครับ โดยหลักๆที่เรายกมาก็มีเยอรมนีนะฮะญี่ปุ่นแล้วก็สวีเดนนะครับ ยุทธศาสตร์ของประเทศพวกนี้ถูกกำหนดโดยว่า มาดูว่าประเทศเขาเนี่ยทำอะไรได้ดีหรือมีโครงสร้างที่เป็นต้นทุนอะไรเขาเนี่ยเดิมที่เขามีอะไรบ้างนะครับแล้วพยายามปรับนะครับ การเข้าใจตรรกะของการปรับของเขาเนี่ยหรือวิธีปรับของเขาเนี่ยทำให้เราสามารถกำหนดแนวทางหรือยุทธศาสตร์ของเราเองได้นะครับมาดูกันนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ สีดำเนี่ยนะครับ คือเหล็กต้นน้ำที่มาจากตัวของ Blast Furnace BF กับ BOF นะครับแล้วก็สีเขียวเนี่ยมาจาก EAF นี่คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยพึ่งตัวของ BF BOF เนี่ยในการผลิตเหล็กกล้าต้นทางเนี่ย ประมาณ 74% นะครับโดยใช้ EAF อยู่ที่ประมาณ 25% นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าหลักๆที่มันไปจากนี้มันจะไปต่ออุตสาหกรรมยานยนต์เพราะใครก็รู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวส่งออกรถอันดับต้นๆของโลกเลยถูกไหมครับ คราวนี้เป้าหมายของที่ญี่ปุ่นตั้งไว้คือต้องการได้ Net Zero เนี่ยนะครับคือ Zero Emission เนี่ยภายในปี 2050 นะครับ คราวนี้คำถามคือจะลดคาร์บอนยังไงนะครับโดยไม่ต้องพึ่งพาทอดทิ้งโครงสร้างพื้นฐานของเขาคือโรงงานเหล็กแบบเก่าของเขาเนี่ยคือโครงสร้างพื้นฐานนะครับจะทำยังไงดี สิ่งที่ทำคือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับใช้วิธีปรับปรุงของเก่านะครับโดยการเน้นไปที่เรื่องของการปรับเชื้อเพลิงนะครับและการทำอนุรักษ์พลังงาน นะครับลดตัว CO2 จากเตาเนี่ยเดิมได้ถึง 30-50% นะครับ แล้วก็มีการใช้ตัวของไฮโดรเจนเข้าไปช่วย ญี่ปุ่นทำโครงสร้างไฮโดรเจนเยอะมากนะครับไม่ใช่เฉพาะกับเหล็กนะครับการรถยนต์ก็มีนะครับแล้วยังมีเทคโนโลยีที่เขากล่าวมาขายประเทศไทยก็คือเรื่องของการดักจับคาร์บอนหรือ CCUS นะครับ อันที่สองนะครับคือมีการพัฒนาเรื่องของเหล็กที่เป็นไฮโดรเจน DR นี่ค่อนข้างเยอะนะครับมีการให้ทุนอย่างเยอะเลยนะครับอันที่สามที่ทางญี่ปุ่นทำคือตั้งกองทุนนวัตกรรมสีเขียวขึ้นมานะครับ กองทุนนี้นะครับมีเป็นกองทุนเงินรัฐบาลมูลค่ามา2ล้านล้านเยนนะครับเพื่อร่วมทุนในโครงการวิจัยระยะยาวแน่นอนนะครับ จุฬานะครับผมอยู่จุฬาเนี่ยนะครับเรามีเครือข่ายที่ญี่ปุ่นเยอะมากเขาจะเอามาขายเราต่อแน่นอนเลยนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยนะครับจะรับมาอย่างเดียวหรือจะรับแล้วพัฒนาไปด้วยนะครับ เมื่อกี้ญี่ปุ่นจบไปแล้วนะครับญี่ปุ่นนำโดยรัฐบาลนะครับแล้วก็มีการให้เงินรัฐบาลนะครับมีกระบวนการทำเทคโนโลยีแบบใหม่นะครับแต่มีการอัดเงินเข้าไปสนับสนุนด้วยนะครับ เยอรมนีมีการปฏิรูประบบที่นำโดยรัฐนะฮะรัฐของเยอรมนีค่อนข้างใหญ่ประเทศเยอรมนีเนี่ยเป็นสหพันธรัฐนะฮะมีรัฐย่อยๆนะครับ เยอรมันนี่เป็นผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่สุดใน EU นะครับและเป็นกระดูกสันหลังของอุตสาหกรรมยานยนต์นะฮะอุตสาหกรรมรถยนต์ใหญ่ๆเยอรมันก็ได้แก่ Mercedes-Benz กับพวก BMW อยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็พึ่งตัวเหล็กต้นทางเนี่ยมาจากกลุ่มของ BF BOF ประมาณ 71% นะครับ ตั้งเป้าหมาย Net Zero ที่ปี 2045 เร็วกว่าญี่ปุ่นอีก นะครับเร็วกัน5ปีน่าสนใจนะครับเขาท้าทายมากเลยปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญคืออะไรครับเขาอยู่ในสหภาพยุโรปเขาใช้ระบบ EU ETS เนี่ยมา drive เขานะครับเพราะระบบนี้ คือฟาดตรงๆที่อุตสาหกรรมเหล็กเลยว่าถ้าทำได้ไม่มีเนี่ยคุณจะขาดทุนนะครับคุณต้องปรับตัวให้ได้นะครับเพื่ออยู่รอดทางการเงิน นะครับ เขาใช้วิธีอะไรบ้างนะครับเยอรมันนะครับมียุทธศาสตร์ไฮโดรเจนนะครับเป็นแผนแม่บทระดับชาตินะครับระบุเลยว่าอุตสาหกรรมเหล็กคือลูกค้ารายแรก นะครับของไทยมีทำไฮโดรเจนนะครับผมก็เห็นเหมือนกันแต่ว่าของไทยเนี่ยกลุ่มเหล็กไม่ใช่ลูกค้ารายแรกแน่นอนนะครับเขาจะเน้นทางปิโตรเคมีมากกว่านะครับ อันที่สองนะครับมีการเปลี่ยนผ่าน กับโรงงานอุตสาหกรรมบริษัทใหญ่ขนาดยักษ์ของเขานะครับได้แก่ South Coast กับ TKH2 Steel เนี่ยนะครับเป็นโครงการขนาดใหญ่เพื่อทดแทนเตาถลุงนะครับแบบเดิมด้วยโรงงานไฮโดรเจน DRI นะครับโดยรับการสนับสนุนการเงินเช่นกัน นะครับอันที่สามมีเรื่องของนวัตกรรมทางการเงินนะครับมีเรื่องสัญญาคุ้มครองสภาพภูมิอากาศ โดยรัฐบาลทำสัญญา15ปีกับอุตสาหกรรมใหญ่นะครับเพื่อจ่ายส่วนต่างต้นทุนสีเขียวหรือ Green Premium นะครับจะเห็นเลยว่าทุกครั้งที่มีมาพร้อมการพัฒนานวัตกรรมนะครับเกิดการทำจริงเนี่ยรัฐบาลในแต่ละประเทศพวกนี้จะมีการฉีดเงินเข้าไปช่วยเสมอนะครับ คราวนี้มาดูสวีเดนนะครับสวีเดนนะครับสวีเดนนี่มีภารกิจระดับชาติเหมือนกันนะฮะที่มีความเสี่ยงและผลตอบแทนสูงแต่ลักษณะของสวีเดนเนี่ยแตกต่างออกไปจากเรื่องของญี่ปุ่นกับเยอรมันตรงที่ สวีเดนเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของเหมืองแร่เหล็กเอง นะครับเป็นเจ้าของเหมืองเอง และมีโรงงานโรงมีไฟฟ้าที่ไม่มีคาร์บอนเนี่ยเช่นโรงงานน้ำพลังน้ำนะครับและโรงงานของทางด้านนิวเคลียร์เนี่ยค่อนข้างปริมาณมากอยู่นะครับ มีเป้าหมาย Net Zero ภายในปี 2045 นะครับและเป็นรัฐสวัสดิการปลอดฟอสซิลแห่งแรกของโลกนะครับเพราะฉะนั้นสวีเดนมีความได้เปรียบนะครับคือพร้อมจะ ก้าวผ่านในการใช้ความได้เปรียบของประเทศเนี่ยในการก้าวผ่านคู่แข่งไปนะครับ สิ่งที่ทำบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ของสวีเดนเนี่ยคือหนึ่งนะครับอันนี้น่าสนใจมากเลยคือเป็นการเริ่มแบบล่างขึ้นบน โดยภาคอุตสาหกรรมเป็นคนจัดทำแผนที่นำทางของตัวเอง นะครับอันนี้คือสวีเดนนะครับอุตสาหกรรมจัดทำแผนตัวเองนะครับ สำหรับอย่างที่สองแนวคิดเนี่ยเขาใช้วิธีคิดของไฮบริดกับ H2 Steel Green เนี่ยเป็น2โครงการนะครับซึ่งแนวทาง approach ไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าต่างกันไงนะครับอันที่3คือระบบนิเวศเนี่ยคือเรื่องเงินทุนนะครับมีการให้เงินทุนสนับสนุนนะครับมีการลดความเสี่ยงทางการเงินนะครับค้ำประกันสินเชื่อนะครับมีการสร้างตลาดด้วยว่าผลิตเหล็กแบบกรีนมาแล้วมีตลาดรองรับนะครับมีการซื้อ นะครับมีการซื้อวัสดุสีเขียวจากโรงงานพวกนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ลงทุนแล้วขายของไม่ได้นะครับ สวีเดนได้สนับสนุนทั้งโมเดลนะครับเก่าและโมเดลใหม่นะครับถ้ามาดูในตัวคอลัมน์ที่ 2 ในโครงการไฮบริดเนี่ยนะครับอันนี้เป็นการผลิตเหล็กแบบดั้งเดิมนะครับขณะที่โครงการที่เป็น H2 Green Steel เนี่ยเป็นการผลิตเหล็กโดยการใช้เทคโนโลยีใหม่ นะครับ ทั้งสองขาได้เดินไปพร้อมกัน นะครับแล้วมีการลงทุนจากภาครัฐเหมือนกันนะครับ จะเห็นเลยว่าจริงๆเนี่ย ทางสวีเดนเนี่ย ไม่ทิ้งของเก่า นะครับแต่ปรับปรุงให้แล้วก็มีโรงงานที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าเราจะมาปรับใช้กับบ้านเราได้หรือไม่นะครับ สรุปบทเรียนจากสามประเทศผู้นำนะครับ เราไม่มีสูตรสำเร็จสูตรเดียวนะครับยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมขึ้นกับโครงสร้างอุตสาหกรรมเดิมนะครับผมอยากจะบอกว่าอันนึงที่ขาดก็คือว่าแนวคิดรัฐบาลก็สำคัญนะครับอย่างสวีเดนเนี่ยให้อุตสาหกรรมมี input ค่อนข้างเยอะนะครับว่าอยากทำอย่างไรนะครับขณะที่ญี่ปุ่นกับเยอรมันนี่จะมีการสั่งไปในระดับของ government top down ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับ อันที่สองคือภาครัฐเนี่ยมีบทบาทมากนะครับทั้งสองเรื่องเลยคือว่าดูเรื่อง input คือเรื่องเงินนะครับเข้าสู่อุตสาหกรรมจะช่วยเขายังไงเพราะการทำ green เนี่ยอย่างที่ผมเรียนมันจำเป็นจะต้องมีการให้ความช่วยเหลือการเงินนะฮะแม้แต่ในประเทศที่รวยแล้วก็ยังต้องให้ความช่วยเหลือการเงินเพราะมีการลงทุนที่สูงมากนะครับอันที่สองตลาด green steel เนี่ยจะมีได้อย่างไรนะครับอันนี้จำเป็นนะครับจะมี green procurement ได้หรือไม่หรือสร้างตลาดให้เขาได้อย่างไรนะครับตรงนี้ภาครัฐจะต้องลงมือทำให้นะครับ อันที่สามคือเทคโนโลยีเนี่ยดูแนวโน้มคือ ทุกแผนระยะยาวเนี่ยนะครับดูมันเป็นจะไปที่ทางด้านของ ไฮโดรเจน DRI ค่อนข้างเยอะนะครับ อันที่สี่คือพลังงานคือทุกสิ่งนะครับ โมเดลญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเราไม่ได้ดูเฉพาะเหล็กต้นน้ำเหล็กปลายน้ำที่เป็นเหล็กรูปพรรณทั้งหลายที่ทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาทั้งหลายเนี่ย โมเดลญี่ปุ่นนี้เน้นมากนะครับกับเรื่อง Green Electricity นะครับโดยญี่ปุ่นก็เริ่มมีการทำเรื่องลม Battery Storage มานานนะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับในคณะวิศวะจุฬาเนี่ยเริ่มมีการพูดถึงเรื่องนิวเคลียร์ค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับมีแนวโน้มสูงนะครับว่าตัว SMR หรือ Small Modular Reactor เนี่ยกำลังจะมานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องไฟฟ้าสะอาดราคาถูกเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวฝากขายของนิดนึงผมเป็นผอ.หลักสูตรพลังงานนะครับใครสนใจมาเรียนเรื่องนี้ได้นะที่จุฬาเปิดนะครับเชิญได้นะครับเดี๋ยวหาทุนให้นะครับ ข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์นะครับ ญี่ปุ่นเยอรมันเนี่ยนะครับมีภาระจากสินทรัพย์เดิมนะครับทำให้การเปลี่ยนผ่านซับซ้อนและมีต้นทุนสูงจะเห็นว่าสวีเดนต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะในการปรับโรงงานเก่านะครับประเทศไทยเป็นโรงงานที่มีอุตสาหกรรมเนี่ยหลักๆโครงสร้างของเหล็กต้นน้ำของเราเนี่ยเป็น EAF นะครับ 100% ทำให้เราไม่มีสินทรัพย์เดิมเท่าเขานะครับความท้าทายของเราเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องการสร้างของใหม่ นะครับแล้วการยกระดับของที่มีอยู่ ซึ่งได้ทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ปัญหาอุปสรรคมันก็มีเหมือนกันนะครับ เช่นเรื่องของการหาพวกเศษเหล็กทั้งหลายเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องมี input จากพวกท่านเนี่ยนะฮะที่เราจะนำไปปรับใช้ต่อนะครับ ของส่วนผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวให้ส่วนต่อไปขึ้นมาเล่าต่อขอบคุณมากครับ